พี่คะพี่คะพอดีฉันซื้อของมาให้คนแก่ที่อยู่ทางนั้นนะคะของกินเยอะแยะเลย เออพี่ช่วยถือกล้องไลฟ์สดตอนที่ฉันให้ของคุณยายได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่ไลฟ์สดไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าฉันจะบอกให้หยุด ขอบคุณค่ะ ฉันอยากจะช่วยคุณยายเขานะคะ แล้วคนอื่นเขาก็จะได้ร่วมช่วยคนแก่เหมือนกับฉันนะคะ งั้นเราไปเถอะค่ะ คุณยายคะ ทำไมคุณยายมาเก็บขยะอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะคะ คุณยายไม่มีลูกหลานเหรอคะ
ลูกหลานยายอ่ะทิ้งยายอยู่คนเดียวมาหลายปีแล้วล่ะ ไม่กลับมาเลย ตอนนี้ยายอ่ะก็เก็บขวดขายประทังชีวิตไปวันๆลำบากเหลือเกิน
เอาอย่างนี้นะคะคุณยาย หนูซื้ออาหารแล้วก็ของใช้จำเป็นมาให้นะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ ทานเยอะๆนะคะ
มึงเธอคนนี้ใจดีว่ะ
อุ๊ยตัวเองสงสารยายจังเลยเนาะ ขอบใจมากๆเลยนะหนู หนูเป็นคนดีเหลือเกิน ทั้งสวยทั้งดีเลย
ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย หนูเต็มใจ แล้วก็นี่ค่ะ เงินนี้คุณยายเก็บไว้ใช้ตอนลำบากนะคะ
ยายไม่รู้จะขอบใจหนูยังไงดี ยายขอให้หนูเจริญเจริญนะจ๊ะ ขอให้มีชีวิตที่ดีนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ พอแล้ว เอาเงินคืนมาแล้วอีแก่ เงินฉันสกปรกหมดแล้วเนี่ย ยี่ ยี่ เอาคืนมา มองอะไรยาย เป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยดูดิทำไมผู้หญิงคนนั้นเขาทำแบบนี้วะ
เออ แม่งคนละคนกับตอนไลฟ์สดเลยว่ะ
คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอวะ
หู คนดูเยอะจังวะ เงินโอนเข้าก็เยอะ
เดี๋ยวคุณ ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะ
อะไรเนี่ย สังคมสมัยนี้เขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ อย่าแอ๊บ ทำมาเป็นคนดีหน่อยเลยวะ
ก็คุณให้ของเขาไปแล้วอะถ้าคุณเอาคืนไปแบบเนี้ย มันไม่เลวไปหน่อยเหรอ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยคะ คนติดตามฉันเพิ่มขึ้นก็พอแหละ
ก็ที่คนติดตามคุณก็เพราะว่าคุณเป็นคนดีไง แต่คุณกลับหลอกคนอื่น ให้เชื่อว่าคุณเป็นคนดีไง แล้วเอาเงินจากพวกเขาอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษนะคะ ก็ฉันสะดวกแบบนี้ แล้วแกจะทำไม
คุณยายครับ คือผมขอโทษนะครับ ผมไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ายายชินแล้วล่ะ
คุณยายครับ อันนี้เป็นน้ำใจเล็กน้อยของผมนะครับ คือผมขอโทษจริงๆนะครับ
ทุกคน
อย่าไปโอนเงินให้มันนะ
เธอไม่รอดแน่ ฉันไลฟ์สดไว้หมดแล้วแหละ
ใช่ ทุกคนจะได้รู้สักทีไง ว่าแกคนดีจอมปลอม
จะโดนแน่
โดน
แน่ไม่เหลือ
อย่าปิดอย่าปิด
หยุด พ่อหนุ่มจ๊ะ
ครับคุณยาย
มีอีกสักหน่อยไหมจ๊ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ